สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อที่สมการ Redox นะคะ ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีเกริ่นๆไปบ้างแล้วเนาะเกี่ยวกับปฏิกิริยา Redox แล้วก็เขียนออกมาในรูปแบบสมการนะคะสำหรับหัวข้อที่สองนะคะ สมการ Redox เนี่ยจะมีอยู่ สี่ หัวข้อย่อยเนาะก็คือสมการปฏิกิริยา Redox ตัว reduce ตัว oxidize ในปฏิกิริยา Redox นะคะ แล้วก็จะเป็นหัวข้อการดุลสมการ แล้วก็สุดท้ายการรับจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ วันนี้เราจะมาดู สอง หัวข้อแล้วกันนะครูขอ สอง หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือสมการปฏิกิริยา Redox กับหัวข้อที่สอง วันนี้จะต้องระบุตัว reduce ตัว oxidize ตัวถูก reduce ตัวถูก oxidize ได้ โอเคนะคะ ไปเริ่มต้นที่ <coughs> สมการปฏิกิริยา Redox กันนะคะ ในสมการเคมีเนี่ย ถ้าแบ่งตามการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันจะมีอยู่ สอง ประเภทนะคะ ก็คือสมการที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะคะ เช่น อ่า หน้าตาแบบนี้เนาะ ตัวนี้ใส่ตัว C ใหญ่ให้หน่อยนะคะ ถ้าเราคิดเลขออกซิเดชันออกมาเนาะ อันนี้คิดเป็นก้อนเลยนะคะ ลบหนึ่ง บวกหนึ่ง Na บวกหนึ่ง Cl ลบหนึ่ง Ag บวกหนึ่ง Cl ลบหนึ่ง Na บวกหนึ่ง แล้วก็ไนเตรตเนี่ยลบหนึ่งเนาะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่า Ag silver เนี่ยบวกหนึ่ง ทั้งทั้งสองฝั่งก็คือไม่มีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันนะคะ Na โซเดียมเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนเนาะ ถ้าเช็คทุกตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนเปลี่ยนเลยนะคะ เขาเท่ากันหมดเลยนะคะ ดังนั้นแบบนี้เนี่ยจะไม่เรียกว่าเป็นปฏิกิริยา Redox แบบที่สองนะคะก็คือมีการสมการที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะคะ ถ้ามีการเพิ่มและลดเลขออกซิเดชันจะเรียกว่าปฏิกิริยา Redox คราวนี้เราไปดูตัวอย่างของปฏิกิริยา Redox กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเวลาเจอสมการอยากเช็คว่าเป็นปฏิกิริยา Redox ไหม ต้องคิดเลขออกซิเดชันนะคะในโจทย์ข้อนี้เติม Cu สองบวกให้หน่อยนะคะ พอดีโจทย์พิมพ์ตกไปนะ ดังนั้นเรามาคิดเลขออกซิเดชันกัน ซิงค์ธาตุอิสระเป็นศูนย์เนาะ copper สองบวก เลขออกซิเดชันเป็นบวกสอง ซิงค์สองบวก เลขออกซิเดชันก็คือบวกสอง copper ศูนย์ จากนั้นเด็กๆลากหาตัวที่เหมือนกัน และมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเหมือนกันก็คือธาตุเหมือนกัน เป็นเป็นตัวธาตุตัวเดียวกันนะคะ อย่างเช่นซิงค์ก็ต้องคู่กับซิงค์ copper ก็ต้องคู่กับ copper อย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นครูลากเลยนะ นี่นะ copper อ่ะ ดังนั้นดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากศูนย์ไปเป็นบวกสองก็คือเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น จากบวกสองลดลงมาเป็นศูนย์เลขออกซิเดชันลดลง ดังนั้นมีทั้งการเพิ่มและลดเลขออกซิเดชันแบบนี้เรียกว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นั่นเองนะคะ อ่ะ ไปดูอีก ไปดูอีก อย่าง C ตัวนี้เนาะเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ คิดทุกตัวเลย ไฮโดรเจนบวกหนึ่ง ออกซิเจนลบสอง แอบทดในใจเนาะ บวกหนึ่ง สองตัวเป็นบวกสอง ลบสอง สี่ตัวเป็นลบแปด ลบแปดบวกสอง ดังนั้น S ต้องเป็นบวกหกนะ <coughs> ลบสอง ตรงนี้เป็นบวกสี่ บวกหนึ่ง O ลบสอง O ลบสอง S บวกสี่ คราวนี้ลองดูตัวไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน เช็คทีละธาตุนะคะ C จากศูนย์มาดู C ฝั่งนี้บวกสี่ นี่ไง ตัวนี้เปลี่ยนนะคะ ลาก แนะนำให้ลากตรงกับตัวที่มันเปลี่ยนนะ อย่าลากเลยไปเป็นลบสองนะ เดี๋ยวจะงงนะคะ ว่ามันเปลี่ยนจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เนาะ ต่อมาไฮโดรเจน บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง อ่ะ ไม่เปลี่ยนผ่านไปนะคะ บวกหก บวกสี่ อ่ะ นี่ไง เปลี่ยนนะคะ S ก็คู่กับ S ที่เปลี่ยนนะคะ เช็คออกซิเจนไม่เปลี่ยน โอเค ดังนั้นตัวที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันก็คือ C กับ S นั่นเองนะคะ โดย C เนี่ยมีการเพิ่มเนาะ อ่ะ เลขออกซิเดชันเพิ่ม โน้ตไว้นิดนึง ส่วนตัวด้านล่างก็คือเลขออกซิเดชันลดนะคะ <coughs> ดังนั้นเมื่อมีการเพิ่มและลดเลขออกซิเดชันเราจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะอ่ะดังนั้นข้อสังเกตเนาะ ถ้าเราอ่าเอาชัวร์คือต้องคิดทุกข้อแบบนี้แล้วก็ดูว่าข้อไหนเปลี่ยนนะคะ แต่มีเทคนิคให้นะ สามารถดูไวๆได้ก็คือ หนึ่ง ถ้าสมมติว่ามันมีธาตุอิสระอยู่ในสมการเนี่ย มันจะเป็นรีดอกซ์เลยนะ เนื่องจากธาตุอิสระคือศูนย์ใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งมันไปเกาะกับตัวอื่นน่ะ ดังนั้นมันก็ต้องไม่ใช่ศูนย์ แปลว่ามันมีการเปลี่ยน เปลี่ยนตัวหนึ่งก็คือเป็นรีดอกซ์เลย โอเคเนาะ ไม่ต้องเช็คเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยธาตุอิสระอย่างเช่นแบบเนี้ย แบบเนี้ยนะคะ เห็นปุ๊บก็คือเป็นรีดอกซ์เลย คราวนี้ต่อมานะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีธาตุอิสระเนาะ เราก็ต้องเช็คการเพิ่มลดของเลขออกซิเดชันนะคะ ก็คือคิดเลขออกซิเดชันนั่นแหละนะคะ ก็เป็นวิธีปกติเนาะ คราวนี้เพิ่มเทคนิคให้อีกนิดนึงก็คือ ถ้าสมมติมันมีธาตุในกลุ่ม transition ให้คิด transition ก่อน เนื่องจากมันจะเป็นตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงเลข oxidation นะ อย่างเช่น อย่างเช่น อ่า ตัวเนี้ยนะคะ เราก็จะคิด เอฟ อี ก่อนนะ เอส โอ สี่ คิดเป็นก้อนเนาะ สองลบนะคะ เอฟ อี บวกสอง ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง คือหนูไม่ต้องคิดทุกตัวทุกตัวอย่างเงี้ย คิดเฉพาะตัวที่ อ่า เรา เราหมายหัวมันไว้ว่ามันน่าจะเปลี่ยนน่ะนะคะ ก็คือพวก transition เนาะ ส่วนใหญ่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเลข oxidation เอส โอ สี่ สองลบ มีสามชุดเป็นบวกหกใช่ไหม เออ ลบหกเนาะ ดังนั้น เอฟ อี ต้องเป็นบวกหก มีสองตัว ตรงนี้ต้องเป็นบวกสาม นี่ไง เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแบบนี้ปุ๊บ เป็น รีดอกเลย โอเคไหม อ่ะ ดังนั้นหน้าถัดไปนะคะ มีอยู่สิบข้อ เช็คให้ครูหน่อย ข้อไหนเป็นรีดอกให้กาถูก ไม่ใช่ให้กาผิดนะคะ เช็คเลย สิบข้อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้เวลานะ หยุดคลิปไว้แล้วก็เช็คให้หน่อยโอเค เมื่อเช็คเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเขาถามแบบนี้เนาะ ตัวไหนเป็นปฏิกิริยารีดอก สิ่งที่ทำได้ไวๆเลยคือหาธาตุอิสระเนี่ย เจอละ วงไว้เลย มีข้อไหนบ้างที่เป็นธาตุอิสระนะคะ นี่ไง ออกซิเจนนะคะ มีข้อไหนอีก นี่ ออกซิเจน อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นมันมีประจุแบบนี้ ให้นักเรียนดูประจุข้างหลังด้วยนะ ถ้ามันเปลี่ยนแบบนี้ก็คือเปลี่ยนเลยเนาะแล้วก็มีธาตุอิสระอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ดังนั้นตัวที่มีธาตุอิสระอยู่เนี่ยก็คือเป็นรีดอกเลยนะคะ โอเคไหม ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงจากบวกสองไปเป็นบวกสามเนาะ มันจะโชว์ตามประจุที่โชว์อยู่นะคะ มีการเปลี่ยนหนึ่งตัวก็เท่ากับเปลี่ยนเลยนะ ข้อแปดก็กาถูก ดังนั้นเหลือไม่กี่ข้อเองนั้นเราต้องมาคิดแล้วแหละนะคะมุ่งเป้าไปตัวที่มันดูหน้าตาประหลาดประหลาดเนาะ ประหลาดประหลาดหมายความว่าคือไม่ใช่ตัว fix อะส่วนใหญ่พวกตัว fix มันก็จะเป็นค่าเท่าเดิมใช่ไหม เพราะเขา fix ไว้นะคะ ดังนั้นเราไปดูตัวแรกคือว่า เอส เอ็น นะคะ ซี แอล ลบหนึ่ง แอบทดในใจเป็นลบสอง เอส เอ็น บวกสอง ข้ามไปคิด เอส เอ็น ฝั่งนู้นเลย ซี แอล ลบหนึ่ง สี่ตัวลบสี่ เอส เอ็น บวกสี่ นี่ไง เปลี่ยนนะคะ ดังนั้นเปลี่ยนปุ๊บเป็น redox เลยไปต่อนะ ต่อมาน่าจะเป็น ซี โอ นะคะ ที่น่าสงสัยเนาะ ดังนั้น เอ็น โอ สาม เนี่ย เป็นอนุมูลกลุ่มลบหนึ่ง สองตัวเป็นลบสอง ซี โอ เป็นบวกสอง คิด K ก่อน บวกหนึ่ง แอบทดก็ได้ อ่ะ ทดถ้ามันเยอะๆ ทดได้นะ บวกสี่ ลบหนึ่ง ลบหก ดังนั้นตรงนี้เป็นบวกสองนะคะ อ้าว ไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย แอบคิดไว้ในใจเลยว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่รีดอกแล้วแหละ เพราะว่าโคบอลต์ที่เป็น transition ยังไม่เปลี่ยนเลย แต่ก็อย่าเพิ่งชัวร์เนาะ เช็คทุกตัวนะคะ อันไหนคิดเป็นก้อนไปแล้วก็คิดเป็นก้อนไปเลยได้นะคะ คิดเป็นก้อนไปเลย นะเนี่ยคิดเป็นก้อนไปเลยนะคะ ส่วน K เนี่ยบวกหนึ่งเนาะ นี่ก็บวกหนึ่งเนาะ เพราะเป็นตัว fix นะคะ ดังนั้นไม่ใช่ transition นะคะ เออ แล้วฉันจะกาถูกก่อนทำไมวะเนี่ยนะ ไม่ใช่ transition เอ้ย ไม่ใช่ redox นะคะ เออ นะ ดูจากเวลาก็จะเบลอๆหน่อยนะ ไปกันต่อ เอ้ย ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆหาเจอตัวที่ครูเขียนแล้วมันผิด บวกไปเลยหนึ่งดาวนะคะ เอามาเถียงขอดาวได้ มันมีนะคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มีคนมาทักท้วงอยู่นะ แบบอย่างเช่น มันควรจะเป็นบวกหนึ่งใช่ไหมครูอาจจะพูดบวกหนึ่ง แต่ครูเขียนลบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ เอามาทวงได้เลยดังนั้น ตั้งใจดูแล้วก็ช่วยกันรีเช็คนะคะ ไปต่อ อ่ะ คิดเป็นก้อนเนาะ ซิงค์สองบวกใช่ไหม เอส เอ็น ลบหนึ่ง แอบทดนิดนึง บวกสี่ ลบหก ดังนั้นตัวนี้เป็นบวกสอง ตอนนี้ครูสงสัย เอฟ อี นะคะ บวกหนึ่ง บวกสี่ ลบหนึ่ง ลบหก บวกสอง เนี่ย เอฟ อี ไม่เปลี่ยน ซิงค์เป็นค่าคงที่ ค่า fix อะนะคะ ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะคะ O ก็ลบสองไม่ไม่เปลี่ยนนะ Na บวกหนึ่ง ดังนั้นข้อสี่ก็คือไม่ใช่ redox ไปต่อนะคะ ข้อที่ห้า มุ่งเป้าไปที่ เอ็ม เอ็น ดีกว่า ดูหน้าตาน่าสงสัยนะ ตัวนี้มีติดลบหนึ่งด้วย ดังนั้น O ลบสองเป็นลบ ทดได้นะ ลบสองเป็นลบแปด รวมแล้วเป็นต้องเป็นลบหนึ่ง ดังนั้น เอ็ม เอ็น บวกเจ็ด อีกตัวหนึ่ง เอ็ม เอ็น บวกสอง นี่เปลี่ยนนะ จากบวกเจ็ดไปเป็นบวกสอง แปลว่าตรงนี้เป็น redox นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ <coughs> เอ จี เป็นค่า fix บวกหนึ่ง เอ็น เอช สาม ตัดทิ้ง ซี แอล ลบหนึ่ง เอ็น โอ สาม มาคิดเป็นตัวก็ได้เนาะ บวกหนึ่ง แต่จริงๆมันเป็นไนเตรตเหมือนกันเนี่ยนักเรียนคิดเป็นก้อนได้เลยนะ ถ้ามันจะเปลี่ยนมันก็ต้องเป็น เอ็น โอ อื่นนะคะ ดังนั้นลบหนึ่ง เอ็น เอช สี่ เนี่ยมองเป็นก้อนก็คือบวกหนึ่งนะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้ไม่มีตัวไหนเปลี่ยนเลยนะคะ ข้อนี้ก็ไม่เป็น redox เรียบร้อยนะ เวลาเช็คว่าสมการนั้นเป็นปฏิกิริยา redox ไหมนะคะ ให้เราเช็คประมาณนี้นะคะ สังเกตจากธาตุอิสระจะช่วยได้ง่ายขึ้นนะคะ ไปกันต่อ คราวนี้พอเราได้แล้วว่าตัวไหนเป็นปฏิกิริยา redox เนี่ย เราก็จะต้องมาระบุนะคะ ตัว reduce ตัว oxidize นะ เดี๋ยวครูขอทวนก่อนแล้วกันเนาะ ครั้งที่แล้วที่ในคลิปก่อนนะ redox เนี่ยจะประกอบไปด้วยสองปฏิกิริยาเนาะ เดี๋ยวหาที่ว่างๆนิดนึงอ่ะปฏิกิริยาแรกคือปฏิกิริยา Reduction สองคือปฏิกิริยา Oxidation ให้จำว่า re รับ ลด re คือ reduction รับคือรับอิเล็กตรอน ลดคือเลข oxidation ลด ขอย่อนิดนึงนะ ซึ่งปฏิกิริยา reduction เราเรียกตัว oxidize ใช่ไหมครั้งที่แล้วไปถึงตรงนี้เนาะอ่ะดังนั้นปฏิกิริยา oxidation ก็คือตรงข้าม เป็นการจ่ายอิเล็กตรอน เลข oxidation เพิ่ม ตัวที่เกิด oxidation เรียกตัว reduce อิวอิวไอไอเป็นชื่อตัวนะ แต่ว่าชั่นชั่นเป็นชื่อปฏิกิริยา เวลาจำ re รับลด re คือ reduction ไม่ใช่ reduce นะคะ เดี๋ยวจะจำสับสนนะ re คือ reduction re รับลด reduction รับอิเล็กตรอน เลข oxidation ลด เรียกตัว oxidize ที่เหลือตรงข้าม อ่ะ ไปดูกันนะคะ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเพิ่มตัวไหนลด ต้องคิดเลข oxidation ทุกตัว ถ้าเขาถามตัว reduce oxidize ต้องคิดทุกตัว เขาไม่ได้ถามว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะ ถ้าใช่หรือไม่ใช่เราคิดคร่าวๆตัวเดียว เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจบนะ แต่อันนี้เขาถามละเอียดนะคะ ดังนั้นคิดทุกตัวไม่ยากนะ เราคิดมาแล้วเนาะ คิดอะไรก่อน H นะ บวกหนึ่งเห็นไหม มันได้ใช้ตลอดนะ เลข oxidation ใช้ทั้งบทเลยนะคะ แอบทดนิดนึง บวกหนึ่ง สามตัวเป็นบวกสาม ดังนั้น เอ เอส เป็นลบสามนะทดแล้วก็ลบนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะงงนะคะ K บวกหนึ่ง แอบทดบวกหนึ่ง ลบสองเป็นลบหก รวมแล้วเป็นศูนย์ ซี แอล บวกห้า ได้นะ ไปต่อ H บวกหนึ่งเป็นบวกสาม O ลบสองเป็นลบแปด เอ เอส บวกห้า ได้นะ และสุดท้าย K บวกหนึ่ง ซี แอล ลบหนึ่ง อ่ะ หาตัวเปลี่ยน A เช็คทีละตัว เอ เอส เปลี่ยนไหม เปลี่ยน เปลี่ยนก็หมายหัวมันไว้ ชึบ ไปตัวถัดไป H บวกหนึ่งบวกหนึ่งไม่เปลี่ยน K บวกหนึ่งบวกหนึ่งไม่เปลี่ยน ซี แอล บวกห้า ซี แอล ลบหนึ่งเปลี่ยน อ่ะ ดังนั้นพอเปลี่ยนไว้อย่างเงี้ยให้นักเรียน กำกับมันไว้เราจะได้ ไม่พลาดนะคะ รีรับลดรีรับลดรีรับลดคือ reduction ดังนั้นตัวไหนลดคือ reduction อ่ะเส้นล่างลดดังนั้น ตัวนี้คือ reduction นะคะ ส่วนเส้นบนก็เป็น oxidation จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะ oxidation ตัวที่เกิด reduction เรียก ตัว oxidize เราจะเอาตัวสารตั้งต้นนะคะเป็นเป็นตัวที่เกิดนะ ดังนั้นตัวนี้คือตัว oxidize นะเวลาตอบก็คือเลือกสารตั้งต้นตัวนี้ไปตอบโอเคเนาะ ต่อมา oxidation เรียกตัว reduce เห็นไหมพอเราหมายหัวไว้แบบนี้ทั้งหมดเราแค่เลือกมาตอบเองค่ะดังนั้นเราจะไม่พลาดเลยเนาะตัว reduce ก็ลากลงมาตอบ เอ เอช เอช สาม ตัว oxidize เค ซี แอล โอ สาม การเปลี่ยนแปลงดูให้ถูกสาย reduce คือเส้นนี้ใช่ไหมก็จะเป็นจาก ลบสามไปเป็นบวกห้า oxidation เปลี่ยนยังไงไปดู oxidize เปลี่ยนจากบวกห้าไปเป็นลบหนึ่ง นี่เท่านี้นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยรีรับลดรีคือ reduction หมายหัวตัวลบไว้ก่อนรีรับลดรีรับลดหาตัวลดแล้วใส่ reduction ตัวที่เกิด reduction คือตัว oxidize อีกที่เหลือก็ตรงข้ามกันนะคะ อ่ะถ้าพอเข้าใจนะทำเองข้อ สอง สาม สี่ ลงมือเลยนะคะหยุดคลิปแล้วทำเลยนะคะ สำหรับข้อ สอง สาม สี่ นะคะเราจะเปิดเฉลยนะให้นักเรียนดูตามเฉลยได้เลยนะคะ แล้วก็เช็คว่าตัวเองถูกหรือเปล่านะคะ อ่ะเฉลยข้อสองได้ตามนี้ ไปต่อนะ เฉลยข้อ สาม และข้อสี่ได้ตามนี้ ที่จะแปลกคือข้อสาม มันเป็นตัวเดียวนะเป็น บี อาร์ สอง ที่มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นมันมีทั้งเพิ่มและลดในตัวเดียวได้ไหมได้เป็น reduce และ oxidize ในตัวเดียวแต่เพิ่มและลดเนี่ยเขียนให้ถูกนะตัว reduce เลขต้องเพิ่มจากศูนย์เป็นบวกห้าตัว oxidize เลขต้องลดจากศูนย์เป็นลบหนึ่ง โอเคเนาะส่วนข้อสี่ตัวที่เปลี่ยนคือ S ใช่ไหมเด็กๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะครูมันจะเปลี่ยนยังไงตัวไหนคู่กับตัวไหนล่ะ จับเองจับยังไงก็ได้ให้มันมีทั้งเพิ่มและลด ถ้าสมมติหนูจับไปแล้วเส้นหนึ่งเพิ่ม อีกเส้นหนึ่งเพิ่มด้วย ผิดจับใหม่ โอเคไหม จับให้ถูกต้องมีทั้งเพิ่มและลด โอเคเนาะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมีครบเลยตัว reduce ตัว oxidize reduction oxidation นะ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วเราไปกันต่อนะคะ สุดท้ายแล้วนะ จบแล้วนะ สำหรับตรงนี้นะคะก็คือ อ่า ไปดูต่อคือเขาแค่เปลี่ยนคำเฉยๆนักเรียนนะ ครูเพิ่มให้ เนี่ย อันนี้เราได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหม คราวนี้ครูขอขอเพิ่มคำศัพท์หน่อยเนี่ย ขอเพิ่มคำศัพท์หน่อย ตัว oxidize เนี่ย เรียกอีกชื่อหนึ่งได้นะ ก็คือ ตัว ถูก reduce ถ้ามีคำว่าถูกเข้ามา มันจะเปลี่ยนไปอีกรอบหนึ่งนะ และตัว reduce เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ตัวถูก oxidize อ่า ดังนั้นไม่ยากนักเรียน นักเรียนจำเป็นคอนเซปต์นักเรียนจะไม่งงนะ ครูจำแค่ re รับลด re คือ reduction รับคือรับอิเล็กตรอน ลดคือเลข oxidation ลด ตัวที่เกิด reduction คือตัว oxidize อยากรู้ว่าตัวถูกคืออะไรก็กลับไปเป็นถูก reduce โอเคนะ พอมันเป็นขั้นแบบนี้ เราจำแค่ตรงนี้ ส่วนอันนี้คือสลับกัน เนี่ย reduction ก็สลับมาเป็น oxidation รับอิเล็กตรอนก็สลับมาเป็นจ่าย ลดก็จะสลับมาเป็นเพิ่ม ตัว oxidize ก็กลายเป็นตัว reduce ถูก reduce ก็คือ กลายมาเป็นถูก oxidize ดังนั้นจำข้างบนแล้วข้างล่างสลับเอา โอเคเนาะ จะได้ไม่งงนะคะ ดังนั้นเราไปดูตรงนี้เขาถามอะไร เขาถามหาตัวถูก reduce กับตัวถูก oxidize ถ้าเรามัวแต่สลับเราจะงง ดังนั้น ให้นักเรียนเวลาเจอเนี่ยให้หมายหัวมันไว้ว่ามันคือเพิ่มหรือมันคือลด มันคือปฏิกิริยาอะไรค่อยๆไล่เนาะ ตัวถูก reduce ถ้าครูย้อนกลับไป มันก็คือตัวอะไรลูก ตัว oxidize และย้อนกลับไป ตัว oxidize ก็ต้องเกิดปฏิกิริยา reduction เกิดปฏิกิริยา reduction re รับลดก็คือรับอิเล็กตรอน เลข oxidation ลด หมายหัวไว้ตรงลด แปลว่าถ้าเราคิดเลข oxidation ลงมาแล้ว มันลดก็คือเป็นตัวถูก reduce เลย เราก็ใส่ช่องนี้นะคะ ถ้ามันเพิ่มเราก็ไปใส่ช่องหนึ่งนะ แปลว่าช่องนี้เนี่ย ไม่ต้องไล่ก็ได้ อยากรู้แค่ว่า เลขมันเพิ่ม เราจะใส่ช่องนี้ โอเคไหม อ่ะ มันก็จะดูง่ายขึ้นเนาะ คือเราต้อง อ่า เขียนมันไว้อะ เขียนไว้เราจะได้ไม่งงเนาะ เพราะคำศัพท์เขาค่อนข้างกลับไปกลับมานะคะ ดังนั้น จับหลักดีๆนะ ยกตัวอย่างหนึ่งตัว แล้วที่เหลือให้ทำเองนะคะ ที่เหลือให้ทำเอง เอ็น ไอ นิกเกิล ศูนย์ ใช่ไหม บวกสอง บวกสอง ศูนย์ อ่ะ หลัก เอ็น ไอ คู่กับ เอ็น ไอ เอส เอ็น คู่กับ เอส เอ็น ศูนย์เป็นบวกสองเพิ่ม บวกศูนย์ อ่ะ บวกสอง บวกศูนย์เลย บวกสองไปเป็นศูนย์ อันนี้คือลดใช่ไหม ครูหมายหัวอันลดไว้ก่อน เพราะครูอยากได้ตัวลดมาก่อน ดังนั้นคำตอบตัวถูก reduce หรือตัวที่ลดคือ เอส เอ็น สอง บวก เอาสารตั้งต้นนะจ๊ะ มาเขียน ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวถูกออกซิไดซ์ก็เป็นอีกสารเลยลูกก็คือ เอ็น ไอ เท่านี้ เสร็จแล้ว นะคะ เชิญ ลงมือได้เลย ลุยไปเลยค่ะ สิบข้อ ฝึกนะ ฝึกนะ หยุดคลิปนะ ใครไม่หยุดนะ ถือว่าไม่ฝึกครู เสียดายโจทย์นะคะ ฝึกก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลย โอเค เชื่อว่าทุกคนฝึกแล้วเก่งมากนะคะ คราวนี้เรามาดูเฉลยนะคะ อ่ะ จะได้ลักษณะนี้ เช็คได้เลยว่าถูกหรือเปล่านะคะ ดังนั้นครูจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะว่าคิดยังไงนะคะ ถ้าข้อไหนเราคิดเรารู้สึกไม่ตรง สามารถทักมาได้นะ ถ้าสมมติของนักเรียนถูก ครูบวกให้เลยหนึ่งดาวเนาะ เผื่อครูคิดแล้วพลาดตรงไหนไปนะคะ แต่เชื่อว่าน่าจะไม่พลาดนะ โอเคเนาะ ดังนั้นเช็คว่าถูกหรือเปล่านะคะ ดังนั้นต้องคิดมาช่วยกันรีเช็คนะ ห้ามลอกอย่างเดียวนะ โอเคนะ ไปต่อนะคะ อีกข้อหลัง อ่ะ จะมีข้อเจ็ดนะ ที่ คิดแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันไม่เปลี่ยนนะ ติดไหม ติดไหม ไม่เปลี่ยนก็ไม่ใช่รีดอกไง ถ้าไม่ใช่รีดอกก็ไม่มีตัวถูก reduce ถูกออกซิไดซ์อะไรทั้งนั้นนะคะ ขีดละไปเลย ก็จะได้แบบนี้นั่นเอง เรียบร้อยนะ ลักษณะของการถามเนี่ย มันก็จะถามอย่างเงี้ย วนไปวนมานะคะ ให้สมการมา แล้วก็ถามว่าตัวนี้เป็นตัวถูก reduce ตัวนี้ตัวถูกออกซิไดซ์ใช่ไหม ตัวนี้จ่ายอิเล็กตรอนหรือเปล่า ตัวนี้รับอิเล็กตรอนไหม ประมาณนี้ค่ะ ดังนั้น ถ้านักเรียนได้ concept ตรงนี้ถือว่าได้ ไปเยอะแล้วนะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นสู้ๆนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาดูการดุลสมการรีดอกกันนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องน่ารักขึ้นมาทันทีเมื่อเราเรียนดุลสมการเนาะ เพราะว่าดุลสมการขั้นตอนจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนักเรียนนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า